ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับ คลิปนี้ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่างนกครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ รถไถยันม่านะครับ ของค่ายยันม่านะครับ มื้อนี้ ตอนนี้อยู่ลานนะครับ เหลืออยู่สามคันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ลานเหลืออยู่สามคันนะครับ คันที่มีท่อนะครับ ผมรีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนะครับ ทั้งสามคันครับ จะเป็น 39 แรงสองคัน แล้วก็ 35 แรงคันหนึ่งนะครับ ครับ ก่อนที่สิไปเบิ่งครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมแน่นะครับ เพื่อนะครับ มีรถถูกใจนะครับ ก็โทรเข้ามาถามได้ หรือจะทักเข้ามาถามได้นะครับ เพื่อที่หาเทื่อสนใจนะครับ ประมาณนะครับ ครับ คันแรกนะครับ คันนี้นะครับ เป็นรถเดิมๆครับ แต่นะครับ เช็คจุดรั่วซึมให้แล้วนะครับ เก็บสีกระทะล้อให้นะครับ คันนี้นะครับ สำหรับ EF 393 นะครับ 39 แรงนะครับ ตัวนี้ครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ระบบน้ำมันเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เอาไปนะครับ เติมน้ำมันนะครับ อัดจระบีเพิ่มนะครับ นิดหน่อยนะครับ ไถได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งนะครับ เบิ่งไปนำ เว้าไปนำนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าจุดรั่วซึมยังเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำมันเป็นใหม่ให้แล้วนะครับ ผานหน้านะครับ เหลือๆเลยครับ นะครับ ผานหน้าเหลือๆ ใบมีดแจ่มๆนะครับ ยางหน้านะครับ ยางหน้าก็โอเคครับ 95% พุ้นละครับ ส่วนยางหลังนะครับ ยางหลังจะประมาณ 95% นะครับ 95% 90% ถึง 95% นะครับ รถนะครับ สีรถนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ รถนี่รถเดิมๆอยู่นะครับ นี่นะครับ ผานหลังครับ บ่ได้เก็บสีให้นะครับ เพราะว่าสีมันสวยอยู่นะครับ จะเป็นผาน 6 นะครับ ใบ 22 นะครับ ไปแบบรวดเร็วครับ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะถ่ายแบบสามคันรวดนะครับ นี่นะครับ หลังคานะครับ บ่แตกบ่ร้าวนะครับ เดิมๆนะครับ รถคันนี้ นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ นี่นะครับ 2,000 นะครับ 2,001 นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ สีเดิมครับสำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจก็ด่วนๆครับ ราคานะครับ 255,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ รถเดิมๆสีสวยๆนะครับ เก็บเฉพาะสีกระทะล้อนะครับคันนี้ ต่อมาครับ นี่ครับ ต่อมา 35 แรงนะครับคันนี้ ผมลงไปแล้วนะครับคลิปหมู่บ้านนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอีกครับ เป็นแบบมันเหลืออยู่3คันนะครับ อยู่ในร้านนะครับ นี่นะครับ ใบดันครับ เต็มๆนะครับ คลิปนี้ สำหรับคันนี้นะครับ ผมพาเบิ่งไปแล้วนะครับเมื่อวานนะครับ จะโอเคครับ สภาพรถเดิมครับ เดิมทุกจุดนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ผู้เฒ่าใช้งานนะครับไถเฉพาะของเจ้าของนะครับ ตอนนี้บ่มีแห้งเหยียบคาดนะครับ บ่มีแห้งเหยียบคาด ลูกก็ยุ่งเทพนะครับบ่ค่อยได้ขึ้นมาไถก็เลย ปล่อยออกนะครับ สำหรับ35แรงคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไล่เบิ้งครับ เพื่อนะครับคนที่บ่ทันได้เบิ้งนะครับ คลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ หรือจะไปไล่เบิ้งก็ได้ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเบิ้งอีกนะครับ ไปครับ สีนี่สีเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ ส่วนยางนะครับ ยางหนานี่โอเคเลย 99% หมดแล้วครับ นี่ครับแผงตรงกลางยังอยู่นะครับ หมอยตรงขอบนะครับ หมอยยางรถนะครับ นี่นะครับ หมอยยางรถนะครับ เหลือๆครับสำหรับยางหนานะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ส่วนยางหลังนะครับก็ 99% หมดแล้วครับ พูนครับ นู่นตูมุงเลยครับ สีกระทะล้อนะครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับจะเป็น ผานห้านะครับ เป็นผานห้านะครับ ระบบ เช็คจุดรั่วซึมให้นะครับ ส่วนหลังคานะครับ โอเคครับ จะ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ นี่นะครับ มีท่อเลดในพร้อมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ต่อมาครับ ชั่วโมงการทำงานครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตามนั้นเลยครับ โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคานะครับ ราคาสำหรับ 35 แรงคันนี้นะครับ 220,000 บาทนะครับ เปิดไว้ 220,000 บาทนะครับต่อรองได้ครับ แต่ว่าบ่หลายนะครับต่อรองได้นะครับ คุยกันได้นะครับ ต่อมาครับเป็น 39 แรงนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คันนี้เช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับเช็คจุดรั่วซึมให้นะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้นะครับ นี่นะครับ ใบมีดนะครับ เต็มๆอยู่นะครับแทบจะไม่ได้ใส่งานเลยนะครับ ใบมีดใบดันดินหนานะครับ ต่อมานะครับ ยางหนาครับ อยู่ที่ 85%นะครับยางหนานี่นะครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ฝากระโปรงนะครับ สีเดิมจากโรงงาน แต่ว่าพวกนี้นะครับ พวกคานใบมีดนะครับ คานใบมีดฝาบังโคลนหลังนะครับ เก็บสีให้นะครับ เก็บสีให้ยางหลังครับ เหลือๆครับ 95%นะครับ ต่อมาครับเป็นใบไม้นะครับ ผานหานะครับผานพวนนะครับ เก็บสีหางให้พร้อมนะครับ ส่วนฝาไฮนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ซึ่ง3คันนะครับ ที่ผมถ่ายมานะครับ2คันมือหนึ่งลืมให้เบิ้งนะครับ หลังคาคันนี้ครับสวยครับชั่วโมงการทำงานนะครับครับนั่นแหละครับ 4,000 นะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับสำหรับคันนี้นะครับ เปิดไว้กันครับ ราคาเดียวกันนะครับ 200,000 นะครับ 258,000 บาทนะครับ 258,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับเก็บสีให้เช็คระบบให้นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ด่วนๆครับสกิดมาได้นะครับ หรือจะโทรมาถามนะครับก็ได้คือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ พาเบิงรถเดี่ยวสามคันครับ ขอจบคลิปไปเลยนะครับ สำหรับท่านใดก็สนใจก็ด่วนๆครับสำหรับรถเกรด A มือสองนะครับรถมือสองเกรด A นะครับโอ้ลิ้นพันกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ครับพาเบิงสำนีก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับค่ายยันม่าร์นะครับ จะขอสวัสดีไปเลยนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ